ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ผมค่อนข้างอัดอั้นตันใจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับใช่แล้วครับเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงก็คือเหล่าเยาวชน leak ที่ผมเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่า T สามร้อย นั่นเองครับผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เกลียด leak เลย แล้วผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผิดอีกด้วย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับเรื่อง leak เนี่ยเอาจริง ๆ แล้วมันก็มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนในอนาคตได้นะครับว่าเราจะต้องดองเพชรเท่าไหร่ก่อนที่ตัวละครที่เราชอบนั้นเนี่ยจะมาหรือเราจะต้องเตรียมทรัพยากรเท่าไหร่ในการอัพตัวละครหรือควรใส่ artifact อะไรก็ไปฟาร์มรออะไรทำนองเนี้ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียซะด้วยซ้ำอ่ะซึ่งผมก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ดูนะครับไอ้เจ้าเว็บน้ำผึ้งออนไลน์ที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับน้ำผึ้งหมีพูนะแต่ตอนนี้ผมเลิกดูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุที่ผมเลิกดูนั้นน่ะมันก็เป็นสาเหตุเดียวกับข้อเสียของ leak เลยนั่นเองครับสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือความหมดความตื่นเต้นเมื่อเราเห็นของจริงนั่นเองครับจะให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือยกตัวอย่างครับในตอนที่ผมดู leak นั้นเนี่ยมันมีตอนหนึ่งครับที่แบบยูล่าหลุดมาเต็มๆเลยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นในทวิตเตอร์แล้วมั้งคือเป็นคลิปยูล่าเนี่ยไม่ใช่หลุดมาโมเดลนะครับมันหลุดเป็นภาพ draft ครับภาพ draft cutscene ในการพบกันครั้งแรกระหว่างนักเดินทางและตัวยูล่าซึ่งแบบหลุด draft มาเลยอ่ะไอฉากที่สุดแสนจะโคตรเท่ของยูล่าที่ยูล่ากระโดดฟันฮิริชูแล้วก็ปีนขึ้นไปบนไอหอคอยไอตรงที่เขาเฝ้าดูพายุครับตรงนั้นอ่ะเออนั่นแหละนะมันหลุดมาเป็น draft เลยคือหลุดมาก่อนน่าจะเป็นเดือนอ่ะนะผมก็เลยคิดในใจก็ว่าเฮ้ยเฮ้ยไอหมีนี่แกหลุดแบบออกมาเป็นแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอก็ว้าวไปครับแต่สิ่งที่ผมดูในวันนั้นนะครับผมก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะส่งผลต่อตัวเองในอนาคตซึ่งมันก็คือตอนที่ผมเจอยูล่าใน cutscene ครั้งแรกนั่นเองครับมันก็ว้าวนะแต่มันมันไม่ว้าวหรือว่ามันไม่แบบมันไม่รู้สึก hype หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่ากับตอนที่ผมเจอบอสใหญ่สุดของหลี่เย่หรือว่าไอ้เจ้าบอสวังน้ำวนไอโอซอลครับไอ้งู สี่ห้า หัวนั่นนะนะเรียกง่ายๆว่า first impression เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยออกมาประกาศจุดยืนครับใน live stream นะว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะไม่เสพ leak แล้วนะเพราะว่าผมกลัวผมจะไม่อินกับเนื้อเรื่องนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคอนเทนต์ของผมที่ทำเกี่ยวกับ Genshin Impact เนี่ยมันจะเน้นไปในทางการวิเคราะห์เนื้อเรื่องแล้วก็มาคาดเดาต่างๆนานาหรือจะเรียกสั้นว่ามโนนะครับทิศทางที่มันควรจะเป็นหรือว่าเนื้อเรื่องในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยการรวบรวมข้อมูลนู่นนี่นั่นเอามาประกอบกันนะครับเลยเกิดมาเป็นทฤษฎีต่างๆมากมายที่เพื่อนๆได้ชมกันนะซึ่งถ้าหากผมรู้เรื่องราวในอนาคตแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อจินตนาการของผมนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าหากเรารู้เรื่องในอนาคตเนี่ยเราก็จะถูกชี้นำจากไอ้เรื่องเรื่องนั้นน่ะมันทำให้ผมเนี่ยจินตนาการไม่ได้นั่นเองครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับผมก็เลยประกาศออกไปในไลฟ์หลายๆครั้งนะครับว่าห้าม leak แต่ ไม่ว่าผมจะเตือนหรือจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยครับมันก็จะมีเยาวชนชาว leak ออนไลน์ที่นิสัยไม่ดีนะครับมา spoil อยู่เนืองๆครับ spoil ประมาณว่าเอ้ยคนนั้นเนี่ยมันเป็นรูปร่างแบบนี้นะเอ้ยไอคนนั้นมันใส่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาในอนาคตเฮ้ยเดี๋ยวอินาซึมะมันจะมีรูปอันนั้นขึ้นมานะพี่เดี๋ยวมันจะมีนู่นนี่นั่นมากมายเลยนั่นเองครับซึ่งพอผมเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันยังทำให้ตัวผมเนี่ยนึกย้อนกลับไปในวัยเด็กครับแล้วคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับหนังเรื่องนั้นมีชื่อว่า The Terminator คนเหล็กนั่นเองครับในเนื้อเรื่องของคนเหล็กคร่าวๆเนี่ยมันก็ประมาณว่าในอนาคตนะครับมันจะมีหุ่นยนต์ เอ ไอ Skynet ปะที่สามารถมาทำลายล้างโลกของเราได้แต่มนุษย์เนี่ยก็มีกลุ่มคนผู้ต่อต้าน เอ ไอ ที่แสนชั่วร้ายเหล่านั้นนะครับผู้นำของพวกเขาก็คือนายพลจอห์นคอนเนอร์ซึ่งเมื่อเจ้า เอ ไอ เนี่ยรู้นะครับว่าเอ๊ะพวกเขาเนี่ยสู้มนุษย์ไม่ค่อยได้และแบบนั้นเนี่ยเจ้าหุ่นยนต์จึงผุดไอเดียแบบ ไอ คิว แบบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานั่นเองครับซึ่งก็คือการย้อนอดีตกลับไปฆ่าแม่ของจอห์นคอนเนอร์นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดแม่ของจอห์นคอนเนอร์ตายจอห์นคอนเนอร์มันก็จะไม่เกิดขึ้นมายังไงล่ะซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมาทำภารกิจครั้งนั้นก็คือ T สามร้อย นั่นเองครับใช่แล้วครับ T สามร้อย ผมเลยนิยามเหล่าผู้คนซึ่งคันปากอยาก leak แล้วก็มาเล่า spoil คนอื่นแบบดื้อๆโดยที่ไม่ถามนะครับว่าเขาอยากรู้หรือเปล่าหรือไม่อ่านกฎหรือไม่อะไรทั้งสิ้นเลยก็ตามนะครับผมเลยนิยามคนเหล่านั้นว่า T สามร้อย ครับหุ่นเหล็กผู้รอบรู้อนาคตที่มาจากอนาคตก็ประมาณนั้นแล้วแหละครับที่มาที่ไปของการที่ผมไม่ดู leak แล้วก็ที่มาที่ไปของคำว่า T สามร้อย ครับทีนี้ผมจะขอพูดต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมไม่ได้เกลียด leak เลยในช่อง Sketcho นั้นเนี่ยก็มี Discord ที่เปิดช่องสนทนาของเรื่อง leak แถมมีอัปเดตข่าวสาร leak ให้อยู่ในนั้นด้วยนะอืมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดผมเกลียด leak หรือแบบห้ามแบบชัดเจนเลยแบบเกลียดไม่เอา leak ประท้วงคือมันไม่น่าจะมีอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาใน Discord ของช่อง Sketcho ได้อะเพื่อนๆนึกภาพตามออกไหมแต่ทีนี้เนี่ยผมมีความคิดว่าการที่เราจะคุย leak นะครับมันควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ leak เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มาจากอนาคตนะครับมันเป็นเหมือนกับการ spoil เลยนะใช่ซึ่งบางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการ spoil ไงทีนี้ช่องทางสาธารณะเนี่ยครับมันไม่ควรที่จะไปมี leak อยู่ในนั้นการคุย leak กันเนี่ยอาจจะไปคุยกันในช่องที่มีคนจัดไว้ให้อย่างผมก็จัดไว้ใน Discord นะเป็น leak discuss เออไปคุยกันในนั้นเลยส่วนช่อง leak ก็มีอัปเดตข่าวสารของ leak อะไรเออไปดูกันในนั้นนะแบบคันปากก็ไปคุยกันในนั้นเลยครับคือสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าไอการโดน spoil เรื่อง leak เนี่ยมันความรู้สึกแบบไหนผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ครับคือมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่เราเข้าไปดูโคนัน The Movie ในโรงหนังครับกำลังนั่งกินป๊อปคอร์นไว้แล้วก็เรากำลังดูเว้ยคือโคนันกำลังสืบเว้ยกำลังสืบว่าเฮ้ยใครเป็นคนร้ายวะแล้วอยู่ดีๆครับมีไอเด็กหน้ามนที่ไหนไม่รู้นั่งอยู่เบาะหลังของเราอะมันจะคุยกับพ่อกับแม่หรือคุยกับเพื่อนมันก็ตามแต่นะครับแต่มันก็จะคุยออกมาเป็นเสียงกระซิบกระซิบเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเนี่ยจะตายนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอเนี่ยคนร้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคนันมันจะนู่นจะนี่จะนั่นนะคือมันอารมณ์ประมาณนั้นครับเหมือนกับดูหนังสืบสวนสอบสวนความสนุกของหนังสืบสวนสอบสวนก็คือการนั่งหาตัวคนร้ายการนั่งวิเคราะห์ว่าคนร้ายมันคือใครแต่มันกลับมีไอคนที่มา spoil อยู่ข้างหลังเราเนี่ยคอยบอกตลอดครับว่าคนร้ายเป็นใคร ซึ่งมันก็จะทำให้อรรถรสแล้วก็ความสนุกของหนังที่เราดูอยู่ตอนนั้นน่ะมันหมดไปเลย ก็ประมาณนั้นครับผมหวังว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยก็น่าจะเข้าใจตามที่ผมเล่าออกไปนะครับก็สาเหตุที่ผมเอามาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับแค่อยากจะบอกว่า leak เนี่ยคุยได้นะแต่คุยในพื้นที่ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้แค่นั้นเองครับมันก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคำพูดคำจาของผมเนี่ยมันทำให้ใครไม่สบายใจเนี่ยผมก็ต้องขออภัยนะไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับแต่มันทนไม่ไหวแล้วครับกับการที่ต้องมานั่งดู spoil ทั้งใน Discord อ่ะบางทีก็เออคือช่องเออในไลฟ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วอืมไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะว่าเออรู้รู้สึกว่าหลังจากที่เตือนไปทุกเพื่อนๆก็นิสัยดีขึ้นมาเยอะเลยอ่ะเออก็ว้าวเหมือนกันนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะว่า leak เนี่ยมาคุยกับผมได้นะไม่ใช่แบบ spoil นะแบบคือพูดประมาณอย่างนี้ก็ได้ครับแบบเฮ้ยพี่ในอนาคตอ่ะเดี๋ยวมันจะมีดาบเล่มหนึ่งนะแต่ผมยังไม่บอกนะเพราะมันจะเป็นการ spoil แต่ดาบเล่มนั้นน่ะมันบวกเอฟเฟกต์ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือพี่พี่ของอัพตัวของอายากะเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นมาในอินาซึมะนะแต่ผมยังไม่บอกแล้วกันว่ามันคืออะไร spoil แบบเนี้ยให้เราอยากรู้มันจะดูน่ารักกว่านะเออแทนที่เราจะมาบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างไรเออผมคิดว่าน่าจะเคลียร์นะครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับเหล่า T สามร้อย ใครพบเจอในไลฟ์หรือใน Discord แจ้งผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเขากลับไปอนาคตเองครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ